Morning ป๊าป๊า
Mhm.
What is that? Snail water. หิมะตกเป็นน้ำไอไอป๊าป๊าเพิ่งตื่นโอเคยเบนแกงนากี้ บวมอีกแล้วพี่น้องเห็นไหมนะมันปูดปูดนะหัวเข่าเริ่มตุย
Hier.
โตขึ้นเป็นก้อนเหมือนเดิมก็เลยดิเกียโซยะตรงนี้ด้วย
Ah. Die kleur zit hier, hè.
ย่าดูดิอันนี้เป็นก้อนนูนเลยนะคะ
Uitgedaan.
เป็นก้อนแข็งขึ้นเลย โอ้ยใหญ่ใหญ่ปะปาตก
Ah.
ฮะแก่แล้ววะนะ ป๊าป๊าแก่แล้วมาม่าแก่ไหมมาม่าโอ๊กเอาเด้อ <laughs> แก่แล้ว โอ้ยกระสนแสนป๊าป๊าหมด แข็งแรงดูแลเมีย โอเค Love you. Ik kan niet bij zonder jou hè. Je moet bij mij zorgenนะ
Ik iemand anders zoeken.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เขาบอกหาคนใหม่มาดูแลเลยเนี่ยป๊าป๊าต้องอยู่ดูแลมาม่าตลอดไปโอเค Alsjeblieft. Dank u.